สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริทรัพย์ตัวเอี่ยมเป็นประธานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนนะคะของตำบลสามเงาอำเภอสามเงาจังหวัดตากค่ะ ซึ่งทางกลุ่มของเรานั้นก็ได้มีการปลูกลำไยเป็นหลักนะคะในการจัดการดินปุ๋ยของกลุ่มเรานะคะในในเรื่องของการปลูกลำไยนะคะก็จะได้รับปัญหาในเรื่องของคุณภาพนะคะแล้วก็ต้นทุนการผลิตที่สูงนะคะทางกลุ่มจัดการดินปุ๋ยของเราจึงได้มีการนำดินมาให้ตรวจให้กับเกษตรกรนะคะเพื่อเอาไปใช้ให้ถูก ช่วงถูกเวลาแล้วก็ถูกกับพื้นที่ของเราโดยให้เกษตรกรนะคะได้นำดินของตนเองหลังจากการเก็บเกี่ยวมาทำการตรวจวิเคราะห์ที่ศูนย์จัดการดินปุ๋ยของเราโดยทางกลุ่มของเราก็จะมีชุดตรวจดิน แอล ดี ดี Test Kit นะคะที่ทางพัฒนาที่ดินนะคะมามอบให้กับกลุ่มของเราเพื่อเป็นการตรวจสอบดินเบื้องต้นให้กับเกษตรกร หลังจากการตรวจดินแล้วจะทำให้เกษตรกรนั้นเลือกใช้ปุ๋ยได้ถูกสูตรและให้ตรงกับพื้นที่ของตนเองค่ะ สำหรับชุดตรวจดินของกลุ่มเรานะคะก็จะสามารถทดสอบนะคะธาตุอาหารไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมนะคะโดยในชุดก็จะมีการตรวจในส่วนของไนโตรเจนนะคะว่าในดินของเราเนี่ยมีธาตุอาหารปริมาณที่ต่ำปานกลางหรือว่าสูงนะคะแล้วก็จะเป็นส่วนของฟอสฟอรัสนะคะก็จะมีน้ำยาที่ทดสอบและสุดท้ายก็คือโพแทสเซียมนะคะหลังจากการตรวจวิเคราะห์ดินเสร็จแล้วเราก็จะมีตารางให้กับเกษตรกรนะคะเป็นคำแนะนำในการใช้ปุ๋ยสำหรับแปลงที่ดินของตนเองเพื่อใช้ให้ถูกกับแปลงของตนเองค่ะ สำหรับหลังจากที่เราทำการตรวจวิเคราะห์ดินไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมีคำแนะนำในการใช้ปุ๋ยให้กับเกษตรกร โดยการผลิตลำไยนั้นเราสามารถควบคุมคุณภาพได้แต่เรายังไม่สามารถลดต้นทุนได้เราจึงแนะนำให้กับเกษตรกร ผสมปุ๋ยใช้เองเพื่อเป็นการลดต้นทุนตั้งแต่ขั้นตอนการหลังจาก ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากวิเคราะห์ดินเสร็จก็จะมีค่าการวิเคราะห์ดินออกมาว่าถ้าของเราไนโตรเจนต่ำ ฟอสฟอรัสต่ำแล้วก็โพแทสเซียมต่ำเราจะต้องให้คำแนะนำในการใช้ปุ๋ยอะไรบ้างนะคะอย่างยกตัวอย่างก็จะต้องใส่ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ อยู่ที่ สองพันห้าร้อย กรัมนะคะ สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย กรัมแล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ อยู่ที่ สองพันสามร้อย กรัม และหลังจากการตรวจวิเคราะห์ดินไปแล้วนะคะ ในการใช้ระหว่างที่บำรุงผลผลิตนะคะ หลังจากให้ผลผลิตแล้วก็จะมีการใช้ปุ๋ยในสูตรต่างๆ เราก็นำแอปพลิเคชันปุ๋ยรายแปลงเข้ามาใช้ให้กับเกษตรกร เพื่อสามารถผสมปุ๋ยใช้เอง เพื่อลดต้นทุนการผลิตทำให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ถึง อย่างสูตร สิบห้า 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 สามารถลดได้ถึง สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้สูตรไหนนะคะเราก็จะมีตารางให้กับเกษตรกรว่าถ้าเราต้องการผสมปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า เพียงเรามีแม่ปุ๋ย สาม ตัวก็คือ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะคะ อย่างตัวอย่างตรงนี้นะคะ เป็นแม่ปุ๋ย ที่ทางสวนของเราได้ใช้นะคะ สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เพียงแค่เรามีแม่ปุ๋ย สาม ตัวนี้ เราสามารถผสมปุ๋ยใช้เองในสูตรและช่วงเวลาที่ลำไยเราต้องการได้นะคะ อย่างช่วงแรกๆเนี่ย หลังจากล่าสารไปแล้วแล้วลำไยติดเม็ดเม็ดลูกเล็กๆ ก็จะใช้สูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ในนี้ก็จะมีบอกว่าเราจะต้อง ผสมปุ๋ย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ที่ สี่สิบแปด กิโลกรัมนะคะ สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ ที่ สิบหก กิโลกรัม ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ที่ สิบสอง กิโลกรัม และรวมกันแล้วนะคะ มันจะไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโล มันจะได้อยู่ที่ เจ็ดสิบหก กิโลกรัมนะคะ ถ้าเราจะทำให้มันครบ หนึ่งร้อย กิโลกรัมตามสูตร เราก็สามารถหาพวกปุ๋ยอินทรีย์อะไรมาเติมให้เป็น หนึ่งร้อย กิโลกรัมได้ เท่านี้ก็จะทำให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนได้ต่อ ห้าสิบ กิโลกรัมได้ถึง สองร้อยถึงสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะ และอีกหนึ่งการลดต้นทุนการผลิตของกลุ่มเรานะคะ เราจะทำปุ๋ยหมักไว้ใช้เองหลังจากตัดแต่งกิ่งลำไยเรานะคะ เพื่อบำรุงต้นของเราให้สมบูรณ์ โดยเกษตรกรจะต้องทำการเตรียมการหมักปุ๋ย โดยใช้สารเร่งซุปเปอร์ซุปเปอร์พอดอหนึ่งนะคะ จากการหมักปุ๋ยเศษวัสดุไม่ว่าจะเป็นฟางนะคะ หรือไม่ก็ใบลำไยที่เราเก็บได้บริเวณรอบทรงพุ่มของเรานะคะ วิธีการก็คือในชั้นแรกนะคะ เราก็ใส่เศษวัสดุลงไปนะคะ ชั้นที่สองก็เป็นปุ๋ยคอกนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะทำกี่ชั้นหรือว่าปริมาณที่เราต้องการนะคะ ถ้าเราทำหลายชั้นเราก็ทำสลับกัน หลังจากนั้นเราก็ใช้สารเร่งซูเปอร์พอดอนะคะ ละลายในน้ำคนให้เข้ากันประมาณ ห้า นาที จากนั้นก็นำมาลดให้ทั่ว กองปุ๋ยของเรานะคะ แล้วก็พรมน้ำตาม โดยในระหว่างนี้ค่ะ เราจะต้องให้ความชุ่มชื้นกับปุ๋ย เพื่อให้ปุ๋ยนั้นย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะคะ ระยะเวลามันก็จะพอดีกับหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวลำไยนะคะ เราก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ พอเราเริ่มฤดูการผลิตใหม่ เราก็มาใส่ต้นลำไยของเรา มันก็จะได้พอดีหนึ่งคาบการผลิตนะคะ ในหนึ่งต้นเราก็อาจจะใส่อยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมต่อต้น เพื่อบำรุงต้นแล้วก็บำรุงดินให้สมบูรณ์ค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มการผลิตของเรานะคะก็จะมีแปลงสาธิตในการผลิตลำไยคุณภาพนะคะโดยการใช้ผลการวิเคราะห์ดินนะคะเพื่อมาใช้ปุ๋ยในแปลงของเราโดยในแปลงสาธิตนี้จะมีเนื้อที่ประมาณสี่ไร่นะคะในหนึ่งไร่สามารถปลูกได้ประมาณสิบห้าต้น ระยะทรงพุ่มของเรานะคะรอบทรงพุ่มประมาณแปดเมตรนะคะในหนึ่งไร่ก็จะได้ประมาณสิบห้าต้นนะคะสำหรับต้นทุนการผลิตของเรานะคะก็จะอยู่ที่ไร่ละ แปดพันหกร้อย กว่าบาทนะคะสำหรับเป็นค่าปุ๋ยที่เราใช้ตามค่าวิเคราะห์ดินและเราก็ผสมใช้เองนะคะจะทำให้เราสามารถลดต้นทุนการผลิตได้โดยผลผลิตต่อต้นนั้นจะอยู่ที่ประมาณต้นละสองร้อยกิโลกรัมถึงสามร้อยกิโลกรัมเนื่องจากว่าทรงพุ่มของเราใหญ่ผลผลิตก็จะได้จำนวนมากนะคะซึ่งในปีที่ผ่านมาเราก็ขายไปในกิโลกรัมละยี่สิบสองบาทก็จะได้ผลผลิตอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน กว่าบาทนะคะ หักต้นทุนแล้วก็จะได้อยู่ที่ ห้าหมื่น ห้าหมื่น กว่าบาทนะคะ ค่ะสำหรับการจัดการภายในแปลงลำไยของเรานะคะหลังจากที่เราเก็บผลผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะคะจะไม่เกินนี้เราก็จะมีการตัดแต่งต้นนะคะโดยวิธีการตัดแต่งของเรานะคะสมัยก่อน เศษที่เราเหลือจากการตัดแต่งเราก็จะเผาทิ้งแต่เราเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีใหม่นะคะเป็นการนำไปไว้ที่โคนต้นลำไยนะคะเพื่อให้ความชุ่มชื้นกับต้นลำไยนะคะและปุ๋ยจากใบลำไยก็จะมีการย่อยสลายไปเรื่อยๆนะคะและในเบื้องต้นที่เราได้กล่าวไปว่าเราได้ทำการหมักปุ๋ยหมักจากใบลำไยของเรานะคะพอแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาใบพูนต้นเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำปุ๋ยหมักที่ได้จากกองของเรานะคะมาใส่บริเวณรอบโคนต้นนะคะประมาณต้นละ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมนะคะเพื่อเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับดินของเรานะคะเป็นการปรับสภาพดินของเราด้วยและหลังจากนั้นเราก็จะมีการใส่ปุ๋ยตามค่าการวิเคราะห์ดินเป็นระยะระยะจนไปถึงก่อนการราดสารลำไยค่ะ
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนจังหวัดตาก ยังคงมุ่งมั่นที่จะเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และพัฒนาการทำการเกษตรแบบแปลงใหญ่ให้ประสบผลสำเร็จในด้านการลดต้นทุน และเพิ่มคุณภาพของผลผลิต เพื่อให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง อย่างยั่งยืนในภาคการเกษตร